คืออย่างนี้พี่อะเล่มมันอยู่ตรงนี้พอดีผมตอนแรกน้องไม่เอาขึ้นไปผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดผมขอโชว์เล่มด้วยนะครับวิธีดูเล่ม เป็นความรู้วิธีดูเล่ม นี่เวลาดูเล่มของผมมีฉลากติดทุกคันนะครับติดทุกคันปีผลิตรุ่นสเปครถปีผลิตปีคศ นะครับปีคศ นะครับ ปี อันนี้ปีผลิตเนาะเป็นรุ่นปีผลิตอันนี้ปี 18.19 ตัวนี้เป็นรุ่น Stealth เมื่อกี้ต่อขอดูเล่มทะเบียนนะครับขออนุญาตปิดชื่อนะครับปิดชื่อนะครับอันนี้นะครับ เวลาดูเล่มรถผมดูเล่มได้ทุกคันนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันอันนี้อีฟูตีเพชรเนาะนี่ปี 18.19 นะครับนะลำดับ1นะครับเป็นไฟแนนซ์ลำดับ2เป็นชื่อบุคคลละวิธีดูก็คือดูหน้า 18 หน้า 16 จะเป็นภาษีนะครับหน้าภาษีวิธี 16 ก็คือมันจะบอกประวัติ บอกประวัติ บอกประวัตินะครับ ถ้าแจ้งชำรุดสูญหายไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ แจ้งชำรุดสูญหายไม่ต้องซื้อ เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ลำบาก จัดไฟแนนซ์ลำบากนะครับจัดไฟแนนซ์ลำบากไม่ต้องซื้อเลยดีกว่าบางทีเขาอาจจะล้างประวัติก็ได้อาจจะล้างประวัติมาก็ได้ว่ารถมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหน้า 18 มันบ่งบอกประวัติทั้งหมดนะครับแล้วก็ บางทีอ่ะ คือผมคุยเลยนะ บางที่สามารถทำเล่มได้โดยไม่ให้บอกว่าเป็นศูนย์หรือว่าชำรุดวิธีสังเกตให้พี่ดูหน้าภาษี หน้าภาษีต้องตรงกับปีรถที่จดทะเบียนถ้ามันเริ่มจากปีรถที่จดทะเบียนอะเล่มแท้แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ให้บอก เล่มชำรุดหรือว่าเต็ม มันจะเป็นปีอื่นเลยมันจะไม่ตรงกับหน้าปีจดนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับวิธีดูเล่มนะครับ